เอาละครับผมนะก็สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับผมนะยินดีต้อนรับสู่ช่อง Shopee Channel นั่นเองนะครับผมแล้วก็ในวันนี้นะครับเราก็จะมาสอนวิธีการสตรีมเกมในคอมนั่นเอง สตรีมเกมใน Facebook นะครับผมนะก็ เข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะครับผมนะก็อย่างแรกเลยนะครับผมนะทุกคนต้องมีเพจนั่นเองนะครับผมนะเพจหมายถึงว่าเพจตัวนี้นะครับผมนะไว้สตรีมเกมนั่นเองนั่นคือแบบว่าเหมือนเป็นช่องทางการ ถ่ายทอดสดช่องการติดตามนั่นเองนะครับผมนะก็ วิธีการส่งดาวด้วยนะครับผมนะมีที่ส่งดาวพูดผิดนะครับผมนะก็ อันนี้จะเป็นแบบเรียวๆเลยเนาะนะครับผมนะก็มาพูดถึงเพจกันสักนิดหนึ่งนะครับผมนะเพจต้องนะครับผมนะสตรีมอย่างน้อยนะครับผมนะ4ชั่วโมงนะครับภายใน14วันที่ผ่านมานะครับผมนะแล้วก็ สตรีมอย่างน้อย2วันนะครับผมนั้นในช่วง14วันที่ผ่านมานั่นเองนะครับผมข้อนี้ง่ายมากนะครับแล้วก็เพจมีผู้ติดตาม100คนนะครับผมนะถึงจะเปิดดาวได้นั่นเองนะครับผมนะในการส่งดาวนั่นเองนะครับผม มันง่ายมากเลยนะครับผมนะสำหรับเพจใครที่เพิ่งเปิดใหม่นะครับผมนะฟังให้ดีนะครับผมนะว่า ชอบมีคำถามแบบว่าพี่ผมไม่ได้ดาวผมไม่ผ่านข้อนี้นะครับผมนะมันจะมีข้อสุดท้ายข้อหนึ่งนะครับผมนะที่ มันยังไม่ผ่านนะสำหรับหลายๆคนนะครับผมนะสำหรับเพจที่สร้างใหม่นะครับผมนะคุณทำให้ครบไปเลยนะครับผมมันมีอยู่ 4-5 ข้อนะครับผมนะที่จะต้องผ่านนั่นเองนะครับผม แล้วก็ข้อสุดท้ายรอนะครับผมนะรอประมาณ15วันหรือว่า1เดือนนะครับผมนะถึงจะทำการส่งดาวได้นั่นเองนะครับผมนะง่ายๆนะครับไม่ยากไม่ยากนะครับผมนะ ก็ อันนี้ก็จะเป็นในชีวิตประจำวันของผมนะครับผมนะที่ผมจะ มาบอกทุกคนนั่นเองนะครับผมนะว่า ทำยังไงบ้างนะครับผมนะโปรแกรมที่ผมใช้สตรีมสดในตอนนี้นะครับผมนะก็จะเป็น OBS นั่นเองนะครับผมนะทุกคนน่าจะรู้จักกันแล้วนะครับผมนะ โปรแกรม OBS นะครับผมนะในการ setting ตั้งค่านะครับผมนะผมจะเปิดให้ดูแล้วกันเนาะนะครับ ก็ลองดูนะครับผมนะ ข้อมูลในตรงเนี้ยผมเอามาจากช่องอื่นๆนะครับผมนะเขาว่าเขาก็มีสอนเยอะมากในการตั้งค่าถ่ายทอดสดนั่นเองนะครับผมนะว่าให้ภาพมันออกมาแบบไหนเพราะว่า คอมแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับผมนะอย่างผมเนี่ย i5 ถือว่าเก่าแล้วนะครับผมนะ i5 GTX 1050 Ti นะครับผมนะหรือใครอยากเห็นภาพที่ผมเล่นเกมก็ลองไปดูในคลิปเก่าๆนั่นเองนะครับผมนะ นะครับก็ลงไว้หลายคลิปมากเลยนะครับผมนะ ก็ audio นะครับผมนะก็ลองดูนะ ไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่านะทุกคนลองขยายดูนะครับผมนะ อันนี้ก็ผมก็ได้ปรับตามที่เขาสอนกันมานั่นเองนะครับ คือผมไม่ค่อยเก่งเรื่องเนี้ยนะครับผมนะ ก็ หาเรียนรู้เอาใน YouTube นะครับผมนะ นะก็อันนี้ก็ ปรับเป็น ตัวจ่ายภาพปะใช่ไหมน่าจะใช่นะครับผมนะก็ตามนี้นะครับผมนะ แล้วก็โอเคครับผมก็ พอเรามีเพจปุ๊บนะครับ ขอย้อนไปตรงนี้นะครับผมนะ พอเรามีเพจปุ๊บนะครับ เราก็ มากดตรงที่เริ่มถ่ายทอดสดนั่นเองนะครับผมเริ่มถ่ายทอดสด อันนี้จะเป็นหน้าแดชบอร์ดนะครับผมนะนะฮะ เวลาทุกคนมีเพจมันก็จะมีหน้านี้มาให้นะครับผมนะอย่าลืมปรับเป็น creator วิดีโอการเล่นเกมด้วยนะครับผมนะนะฮะอันนี้มันคืออะไรเนี่ย เพจนี้ผมไม่ค่อยได้มา stream แล้วนะครับผมนะก็อาจจะงงๆนิดนึงนะครับ ก็เริ่มกันเลยนะฮะใช้ key stream โอเคนะครับผมนะกดไป นะฮะตอนนี้หน้ามันก็เปลี่ยนไปแล้วนะครับผมนะนะฮะเมื่อก่อนมันไม่ใช่หน้าแบบนี้นะครับผมนะ ก็เรามาดูกันแรกเลยอย่างแรกเลยนะครับผม เรามาดูในส่วนที่ ตรงนี้ก่อนเลยนะครับผมนะตรงนี้ก็จะเป็น ชื่อวิดีโอถ่ายทอดสดนะครับผมนะนะฮะเราจะเนี่ยเขาก็เขียนมาอยู่นะในวงเล็บนะว่า ระบุหรือไม่ก็ได้นะครับผมนะนะฮะก็แล้วแต่นะครับผมจะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะครับผมนะ อันนี้เดี๋ยวขอดูก่อนนะแชร์ไปเพจที่คุณรู้จักอันนี้เอาไว้มันแชร์ได้นะนะฮะแชร์ไป เพจที่แบบเหมือนว่าใครมีเพื่อนแบบคนดังๆก็แชร์ไปหาเพื่อนนะครับผมนะอันนี้ก็จะเป็นช่องสำหรับคนที่มีหลายเพจนั่นเองนะครับผมนะอย่างผมมีเพจเดียวก็เลือกไปเลยครับ Show the Channel นะครับผมง่ายๆนะครับแล้วก็ ตรงนี้ก็เป็นเหมือนเป็นแคปชั่นอ่ะนะครับผมนะเวลาเรา live ใช่ไหมมันก็จะขึ้นข้อมูลตรงนี้เอาไว้ตรงด้านล่างตรงที่เรา live สดอ่ะ นะครับผม ก็ตั้ง ตามผมก็ได้นะครับผมแล้วก็ มี wallet นะครับผมนะหรือว่าช่องทางการเปย์ดาวนะครับผมนะแล้วก็หรือว่าจะใส่ชื่อใส่อายุอะไรไปก็ได้นะครับผมนะแล้วแต่นะครับผม นะครับแล้วก็เกมที่เราเล่นนั่นเองนะครับผมก็ ใส่ไปเลยครับอย่างผมเล่น Free Fire ก็ใส่ไปใช่ไหม Free Fire ใช่ไหมก็ใส่ไปครับมันก็มีหลายเกมนะครับผมนะก็ใครเล่นเกมอะไรก็ใส่เกมนั้นนะครับผมนะแท็กสำคัญมากนะครับผมนะแท็กสำคัญมากนะครับซึ่งมันจะทำให้มองเห็น ในหมวดหมู่เกมนั้นๆนั่นเองนะครับผมเคยทำการทดลองมาแล้วว่า ผมไม่ใส่แท็กเว้ยผมสตรีมเกม Free Fire ผมไม่ใส่แท็กไม่มีคนเข้ามาดูเลย มีแค่ FC มีแค่ FC จริงๆ2-3 คนแล้วผมลองไปใส่แท็ก ในระหว่าง สตรีมเว้ยนั่นแหละ แท็ก พอใส่ปุ๊บคนขึ้นพึบนะครับผมนะ <laughs> นะฮะคนขึ้นเลยนะครับผมนะเหมือนทาง Facebook มันจะจับตรวจสอบว่าเราเล่นเกม ไหนอยู่นะครับผมนะก็ มันก็จะขึ้นให้อ่ะนะครับ โอเคนะครับอันนี้ก็จะเป็นแชร์ไปที่เพจไปแชร์เอ้ยแชร์ไปที่กลุ่มของเพจหรือว่าเรามีเพจที่สร้างไว้แบบว่ามีกลุ่ม FC นะครับผมนะ มีกลุ่ม FC แล้วก็ เพิ่มไป เพิ่มกลุ่มไปเพื่อโปรโมทอันนี้ผมจำไม่ได้ว่ะอันนี้ ผมจำไม่ได้อะน่าจะกลุ่มปะเป็นพวกกลุ่มของเราที่เราสร้างหรือเปล่านะอันนี้ผมก็จำไม่ได้ทุกคนนะไงก็ sorry ด้วยนะ นะฮะ อันนี้แท็กผู้สนับสนุนอันนี้คืออะไรเดี๋ยวขอดูแป๊บนึงนะครับผมนะ โอเคช่างมันเถอะนะครับผมนะผมจะเข้าในส่วนที่สำคัญเลยนะครับผมแล้วก็เรามาในส่วนของ อันนี้ไม่ต้องไปยุ่งกับมันเนอะ เราสามารถระบุได้นะครับว่าเราจะให้คนที่คอมเมนต์น่ะ เฉพาะผู้ติดตามนะครับผมนะหรือว่าใครก็ได้คอมเมนต์หรือว่าเขาไม่กดติดตามเราเขาก็คอมเมนต์เราได้นะครับผมนะแต่ว่าที่ผมจะกดเนี่ย ก็คือผมจะกันพวกเกรียนครับมันจะมีพวกเกรียนมันจะมีพวกแบบว่า ด่าพ่อล่อแม่แบบให้ fuck you อะไรแบบเนี้ยนะ นะครับผมนะ ผมก็จะกดปิดเอาไว้นะครับผมนะเพื่อที่มันจะด่าเราไม่ได้นะครับผมนะบางคนคือมันแบบว่ามันจะเป็นไปไม่ได้เลยนะเว้ยแบบว่าที่ทุกคนจะไม่โดนด่านะครับผมนะมันจะมีพวกเกรียนมันจะมีอยู่แค่ส่วนน้อยนะครับผมนะส่วนน้อยถ้าเกิดช่องเราไม่ใช่แบบสายเกรียนสายแบบมาลี นะครับผมนะก็ นะฮะก็เปิดได้นะครับผมนะก็แล้วแต่เราแต่นะครับผมอันนี้ก็น่าจะเป็น ผู้แสดงความเห็นจะสามารถแสดงความคิดเห็นได้ทุกๆ10วินาทีเท่านั้นมันต้องรอเนอะอันนี้ทุกคนก็ลองไปอ่านเอาดูนะครับผมนะ ส่วนผมก็ติ๊กแค่ตัวนี้ตัวเดียวนะครับผมนะ แล้วก็มาในส่วนสำคัญเลยนะครับใน URL นั่นเองนะครับผมนะ URL ผมใช้อันนี้นะครับผมนะนะฮะในชีวิตประจำวันนั่นเองนะครับผมก็ พอเราคัดลอกมาปุ๊บเราก็ไปที่ setting เลยนะครับแล้วก็ไปที่ stream ใส่ URL นะครับผมนะแล้วก็กลับไปอีกหน้าหนึ่งคัดลอก key stream นั่นเองนะครับแล้วก็ วางลงไปโอเค apply แล้วก็โอเคนั่นเอง พอเรากดเรียบร้อยปุ๊บกด start เลยจ้า ง่ายๆง่ายๆไม่ยาก การสตรีมเกมนี่ไม่ยากบอกเลยนะครับผม ทุกคนทำได้นะครับผมนะ ในระหว่างนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับผมนะกดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมนะนะเดี๋ยวใครอยากรู้อะไรอีกก็คอมเมนต์กันมานะครับผมโอเคนะฮะภาพมันก็ขึ้นแล้วนะครับเดี๋ยวผมเปิด Display ให้ Display Capture โอเคนะครับผมนะก็ ตามนี้เลยครับทุกคนเห็นปะภาพนี้มันก็ขึ้นแหละคือมันขึ้นแหละเห็นปะ เห็นปะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะครับอันนี้คือเป็นตัวอย่างก่อนที่เราจะถ่ายทอดสดจริงๆนั่นเองนะครับผมนะเอาไว้เช็คนะครับผม นะก็ถ้าพร้อมแล้วนะก็กดถ่ายทอดสดได้เลยนะครับผมนะก็จะอยู่มุมซ้ายนั่นเองง่ายๆเลยนะครับผมแค่นี้นะครับผมนะแต่ผมจะไม่กดนะทุกคนนะอันนี้ผมมาอัดให้ทุกคนดูนั่นเองนะครับผมนะ ก็ ไม่ยากเลยนะครับผมนะ ไม่ยากไม่ยากก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe ให้กันด้วยนะครับผมนะผมก็ ไม่ค่อยเก่งอะไรมากนะครับผมนะถ้าเกิดมีความรู้ผมก็มาแบ่งปันให้อยู่แล้วนะครับผม ใครอยากรู้เรื่องไหนก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะ สำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวคลิปมันยาวเนอะผมขอลาไปก่อนแล้วกันเนอะนะครับอย่าลืมมาคอมเมนต์กันด้วยนะใครทำได้ใครทำไม่ได้ใครติดตรงไหนก็คอมเมนต์เอาไว้ได้เลยสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับผมนะสวัสดีครับ